การประชุมสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม สมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้นสอง นายสมศักดิ์รักษาพงศ์ประธานสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดประชุมสภาเทศบาลสมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม เข้าร่วมประชุมครบองค์ประชุมจำนวนทั้งสิ้น สิบแปด คน พร้อมด้วยนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม คณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียง โดยระเบียบวาระการประชุมมีดังนี้ ระเบียบวาระที่หนึ่ง ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ได้รายงานผลการประเมินมาตรฐานขั้นต่ำ การจัดบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรายงานผลการติดตาม และประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบ หก เดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระเบียบวาระที่สอง เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาครั้งที่ผ่านมา ที่ประชุมมีมติรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาล สมัยสามัญสมัยแรก ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระเบียบวาระที่สาม เรื่องกระทู้ถามไม่มี ระเบียบวาระที่สี่ เรื่องที่คณะกรรมการที่สภาท้องถิ่นตั้งขึ้นพิจารณาเสร็จแล้วไม่มี ระเบียบวาระที่ห้า เรื่องที่เสนอใหม่ ญัตติที่หนึ่งถึงแปด เรื่องขออนุมัติโอนเงินงบประมาณไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบสี่ โครงการ ญัตติที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เรื่องขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงรายละเอียด งบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่ง โครงการ ญัตติที่ สิบสองถึงสิบสาม เรื่องขออนุมัติยกเลิกโครงการขออนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่ง โครงการ ญัตติที่ สิบสี่ เรื่อง ขออนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมโครงการเช่าพร้อมติดตั้ง ระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด สำนักปลัดเทศบาล ญัตติที่ สิบห้า เรื่อง ขออนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบลงทุนหมวดค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง จำนวน สิบ โครงการ สำนักช่าง ญัตติที่ สิบหก เรื่องขอความเห็นชอบรับโอนเครื่องจักรสาธารณภัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่ง โครงการ รถยนต์ไฟฟ้าส่องสว่าง พร้อมเสาสูงยี่ห้อโตโยต้า ไดนาบู หนึ่งสี่หนึ่ง หมายเลขรหัส สคก สองแปดขีดศูนย์หนึ่ง สำนักปลัดเทศบาล ญัตติที่ สิบเจ็ด เรื่องขอความเห็นชอบ รับมอบพัสดุให้เป็นกรรมสิทธิ์แก่เทศบาลเมืองมหาสารคาม โดมหลังคาคลุมลานอเนกประสงค์ของชุมชนโพสีหนึ่ง กองสวัสดิการสังคม ญัตติที่ สิบแปด เรื่องขออนุมัติการให้เช่าอาคารพาณิชย์สองชั้น เลขที่ สามห้าหนึ่ง ถนนนครสวรรค์ จำนวนหนึ่งคูหา โดยไม่ต้องประมูล สำนักคลัง ญัตติที่ สิบเก้า เรื่องขอความเห็นชอบในร่างเทศบัญญัติเทศบาลเมืองมหาสารคามจำนวน สาม เรื่อง หนึ่ง เรื่องการจัดเก็บค่าบริการบำบัดน้ำเสีย สอง เรื่องการจัดการมูลฝอยทั่วไป และ สาม เรื่องการจัดการสิ่งปฏิกูล สำนักปลัดเทศบาล โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์